ดองมะขามป้อม โอ้ติ่มคู่เลยวะ เครื่องคู่ ข้างหม้อไว้ หม้อน้ำร้อนต้มน้ำเกลือ เคยดองกันบ่
ครับไม่ดองอยู่
อ๋อ
งอผมว่าซื้อผมเหมือนดองซื้อ ผมว่าครับ
ดองกันบ่ มะขามป้อมมะขามป้อมดอง
ต้มน้ำ เดือดแล้วครับเอาเกลือใส่ครับ
แม่นบ่
ครับเอาเกลือใส่แล้วก็
แต่ว่า น้ำเกลือนี่มันเย็นซะก่อนบ่
ครับน้ำเกลือมันเย็นก่อนค่อยเอาเทใส่อันบุกบักอันขาวป้อมลูกสมหม้อเขาเนี่ยครับ
อ๋อ
เขาดองไว้ ประมาณ15 มื้อเนี่ยเอามาเริ่มเกียร์กดครับอร่อยได้
แซ่บบ่ อ๋อ
15 มื้อ
น้ำตาลมันต้องใส่น้ำตาล
ครับไม่ต้องใส่
อ๋อ
น้ำตาลกับน้ำตาลใส่กันเจียวน้ำตาลใส่นี่ต้อง ให้มัน ให้น้ำเกลือขึ้นก่อน
อ๋อ
น้ำเกลือน้ำอย่างนี้มันเป็นผู้ซะก่อนครับก็ใส่ก็ได้
แต่บัดเทน้ำเกลือออกขึ้นจังได๋
น้ำ ตัดกัน ไม่ต้องเทครับไม่ต้องเท
เทน้ำตาลใส่เลย
เอาน้ำตาลใส่แล้วก็คนเข้าหากันเลยครับก็ได้น้ำเชื่อมต้มน้ำเชื่อมน้ำตาลใส่ก็ได้
อ๋อมัน
จังน้อย
ยีดซีดบ่ยีดบ่
ครับ อย่าเอาใส่หลายใส่น้อย
อ๋อ
ใส่พ่อดีๆนะพ่อ
อืม
เป็นกระต่ายนะ
แม่นบ่
ครับมันจะหอมมีรสชาติ มันจะบ่เน่านะครับนะเน่าเย็ดไปดอก
แม่นบ่ แม่นบ่แต่ว่าคันน้ำบ่เย็นเน่าแม่นบ่
ครับมันจะบ่เน่า บ่เน่าครับ
คันน้ำบ่เย็นนี่เน่า
เน่าครับ
อ๋อ
อันมันบ่ไอ้เนี่ยเขาดวงสมว่าเขาดวงขามป้อม น้ำเกลือแล้วครับน้ำเกลือมันเย็นบ่ใส่อ่อนน้ำต้มเนี่ย
อืม อืม
น้ำต้มเดียวเนี่ยเกลือใส่ป้อมสีมันเข้มจังไง เกลือมันเข้มหลายแห้งเข้มพ่อนเกลือแก่ปากเนี่ย ป้อมดีปากเนี่ย
โอ้ขามป้อมคักอยู่ว่ะ
ครับ
กระโปงบ่เป็นนั่นใส่เนาะ
นะครับ
กระปุกแหม
กระปุกว่าเป็นอะไรนะครับปุกหน่อยกับแม่นรุ่นนั้นกระปุกรุ่น
กระปุกมันน้อยโพดผมว่า
ครับกระปุกกันผมว่ากระปุกไอ้ใส่อันปลาแดกปลาร้านะ
แม่น
รุ่นราคา30 บาทนะรุ่นกลางรุ่นกลางนั่นนะ
พอดีเลย พอดีเลย
ครับพอดีเลยเนี่ย ได้กันได้ปั๊บเลยครับเนี่ยพอดีเลยเนี่ยได้ปุกเดียวเดียวเลยโอ้เดียวเลยเนี่ย
อืม
ปุกน้ำซะอีกพอดีเลย
แม่นบ่
นี่ว่าอย่างนี้ถามพ่อยี่นี่
โอ้ยบ่ต้องถามเราดอก
โอ้ต้องมองหน่อยตาเราตัวพ่อยี่มีบ่เนาะ
แม่น
เรามีนะพ่อยี่เนี่ยตะเก่าน่ะ ปุกอ่ะ
ดองเท่านี้ก่อนก็ได้ลองเบิ่งก่อน
บ่ครับเนี่ยมันนั่นบ่แม่นดองก็ดีอยู่ครับแต่ว่าดองก็บ่เกิน10 มื้อบ่เกิน อาทิตย์2 อาทิตย์นึง
แม่นบ่
พ่อใหญ่ มีกระปุกวะ ปุกเฮียนรุ่นนั้นรุ่นกลางนี่ไหมรุ่นใส่ปลาแดกปลาร้านี่มีบ่ นี่บ่ใส่บักขามป้อมให้เพิ่นนี่ไหมให้ครูบานี่ไหมให้หลวงพ่อนี่ไหม ครับเพิ่นดูแลดองเองเลยเพิ่นดองเองผมล้างให้เพิ่นซื่อ นี่บ่ ฮะ
เอาตังมา
ราคาเท่าไหร่
บ่รู้จักราคามันแต่ว่ากัดซื้อแล้วก็มันเหลือก็จะเอาคืนมาให้ดอกเงิน
ก็30 บาท
บ่รู้จักราคาบ่เคย
คนเราในบ้านมีอยู่ เอาปะ
อยู่น้ำซุปเปอร์
ผมมึง
บ่ไก่เลยเหรอ
ครับบ้านว่าไกลนะ <laughs> บ้านเดียวกันนะครับพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่คนบ้านนี่ละ กันน้องเราเนี่ยหลวงพ่อคุณเนี่ย
อืม
หลวงพ่อคุณน้องเรานี่ก็ หลวงพ่อคุณน้องเรานี่ก็กับปันไปก็ พ่อใหญ่ ติด กับหลวงพ่อคุณเนี่ยน้องเราก็อยู่อันเราไปเอาใยแห่งนะ ผมอยู่เฮียนเนี่ย
อ่า
พี่น้องกัน กับผู้นี้ก็เป็นลุงผู้นี้ก็เป็น เป็นลุง ผู้นี้ก็เป็นน้องว่าสิ้นผู้นี้ก็เป็นอาวตัวน่ะหลวงพ่อคุณเนี่ย
อืม
เมียเราตายผัวเราอยู่พุ่นพระยจิตนี่ก็อ้ายเราเนี่ย
อืม
เราอันไอ้อันหลวงพ่อคุณเนี่ยที่มอไซค์เป็น คนบ้านนี่ละ เคยมากินนั่นเขาเห็นเราอยู่ <laughs> ต้มไก่ เห็นเรา ใช่ไหม ว่าเรารู้จักกันว่าเราอ่อน เลี้ยงกบก็หากบหาเขียดมาสู่กิน <laughs> ได้ฉ่ำแล้ว ก็เหมือนพ่อใหญ่จานพ่อใหญ่จาน
อืม
เราเป็นเราสอมรถ เป็นอันไอ้เจ้าก้อนเราโซ่เฟื่อรถเราสอมรถเก่ง
อืม
เราเฒ่าแล้วเราได้โซ่ เมื่อน่ะเบิดลอยแล้ว
เอาน้ำใส่ไป
เบิดแล้วใส่ครับ
ใส่ไหม
ใส่แล้ว
อืม
รถไปหาอันเอาใส่ขัน
งั้น
ลงมา
เอาใส่ถ้วยก็ได้สักสองถ้วย ใส่กำหนึ่งพอดี ใส่กำหนึ่ง
กำนะ
อืม
กำนะดูดิ
เออนั่นแหละ
กำ
สามเกียร์เออสามกำพอดี
กำ นั่นได้ได้โอเค ได้แล้วพอแล้ว โอ้มีอยู่
อืม
กูก็ได้เลย
น้ำเกลือก็ใส่แล้วอะ
ใส่แล้ว ต้องไปหา
กระปุกก็ได้แล้ว
แล้ว
โอ้ไปซื้อ กระปุกรุ่นใหญ่พอดีว่ะ
โอ้ย ได้ เชื่อเลยปะ เออรุ่นเนี่ยเขาได้ เนี่ยผมว่ารุ่นเนี่ยว่าพันมาครับพ่อใหญ่นั่นไปเลยล่ะ
พ่อใหญ่ไหน
พ่อใหญ่นั่นไป
ล้างกระปุก ใส่มะขามป้อม
รถเรียบเหมือนเราไปอยู่
ไม่ดัง
ลงมาคุ้มดีกว่า ผู้เฒ่าเนี่ยเขายัง บ้านเจ้าจะ ต้องไปทำรถ
แล้วมันหลายพ่อใหญ่ด้วยล่ะ
อ๋อพ่อใหญ่มีรถปีกับนี่นะท่านเรียนนะ ไปยัง
มีรถปิกอัพพ่อใหญ่มันบอก
เออพ่อใหญ่จ้อยๆน่ะ เดี๋ยวไปจ้อยๆป่ะ
พ่อใหญ่มันก็ปวดเลยก็จ้อยเลย
เออเดี๋ยวคนจ้อยๆเป็นรถปีกับนู้นเนี่ยทุกเย็นเนี่ยมาออกนี่เห็นรถเราออกบอลมึงเนี่ย
เอามาบักขามป้อมใส่
เอา
เอาเทใส่เลยบ่
เอาเทใส่เลย
เทใส่เลย
ล่างแล้ว
อืม
โอ้ยเฮ็ดเก๋เก๋เพราะมัน
โอ้ยพอดีเลยบาดนี้อุ้ยผูกแม่นมัน
เอาซุกกระปุกหน่อยมาใส่น้ำเทเอาจุกปุกหน่อยมาเทใส่
โอ้ยแม่นมัน มา
โอ้เก่งตัวนี้แม่
โอ้ย
โอ้ลูกเขาคิดว่ามันสิเหลียแหม
โอ้ยบ่เหลือแล้วว่าพอดีว่ารุ่นเก่านี่พอดีเนี่ย
ล่างตะกอนในเด้อพอสร้างมากันนั่น
โอ้ยย่างแล้วผมล้างย่างดีคุณ
เจ้ โอ้ระวังมันสิเหลียแหม
นี่ผมจะไปกิน ผมจะไปกิน
โอ้ยมันเหลียเฮ็ดจังไดเนาะคือว่าอยู่
โอ้ยบ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือผมบ่เหลือ
คือดีแต่ว่า ยังอยากมันเหลียอยู่
ปรุงเลยปรุงเลย ปรุงเลย
ต้มน้ำตาลสิ
ปรุงให้มันเย็นเลยปรุงออกให้มันเย็นปรุงไว้ซื้อให้มันเย็นซะก่อน
โอ้โหเลยว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะ
ปรุงเย็นกะว่ามันเย็นแล้วเขาก็มาดอง
วางมันตาวันอยู่ในเขาเทน้ำ
น้ำตาลบ่นั่น
บ่น้ำเขียวซิ
เกลือ
หัวน้ำเสีย
เออบ่เอาใส่
ใส่เข้มบ่